สวัสดีครับ ผมอยู่ที่พรดุษฎีคลังกระเบื้องคลังวัสดุก่อสร้างครบวงจรหน้าปากซอยโมบิ้ง อยู่ตรงหน้าปากซอยเลยส่วนบ้านผมก็ยังเลี้ยงกันแค่นี้นั่นเองนะครับ อยากจะสร้างบ้านทั้งหลังนึกถึงพรดุษฎีนะครับมีทุกอย่างที่ท่านต้องการยกเว้นเครื่องไฟฟ้านั่นเองนะสวัสดีครับ วันนี้นะมีคำถามถามขึ้นมาว่าเอ้าก็มีแต่กระเบื้องเหรอมีนู่นมีนี่เหรอแล้วแนวปูนอะไรต่างๆมีหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทัวร์พรดุษฎีเกี่ยวกับเรื่องปูนฉาบปูนยาแนวทั้งหลายกันถ้าถามผมมา สวัสดีครับคุณทราย
สวัสดีค่ะ
คุณทรายเจ้าของพรดุษฎีเรานั่นเองคุณทรายอ่ะวันนี้เราได้ มีคำถามเกิดขึ้นมาเราก็ดูไปแล้วถังบำบัดถังนู่นถังนี่วันนี้ขอแนวปูนบ้างได้ไหมคุณทราย
ได้ค่ะยินดี
อ่ะ ข้างหน้าเราวันนี้เป็นปูนอะไรเอ่ย
อันนี้เป็นยาแนวค่ะ
ครับ
มันก็จะมีหลายสีมากเลยขึ้นอยู่กับกระเบื้อง
เนี่ย ผมก็ตกใจที่ทำไมมันมีทั้งสีส้มสีเทาสีขาวสีครีมมันต่างกันยังไงคุณทราย
เออมันเป็นสีที่ใส่ลงไปอะค่ะแล้วก็ถ้าสมมติว่ากระเบื้องเราเป็นสีไหนเราก็จะใช้ยาแนวตามสีนั้น
อ๋อคือมันไม่ต้องมาทาสี
ไม่ต้อง
ก็คือผสมให้มันสีใกล้เคียงกับกระเบื้องแล้วก็ยาได้เลยแล้วก็จบ
ใช่ใช่ค่ะ แต่มันจะมีอยู่สองแบบนะคะอันนี้เป็นแบบกันเชื้อรากับอันนู้นเป็นแบบธรรมดา
อ๋อ ครับ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนตรงนี้คือกันเชื้อราจบปัญหาเรื่องเชื้อราแน่นอน
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ก็เนี่ยสามพลังป้องกันของเขา
นี่ไงเดี๋ยวผมให้ดูกันนี่ สามพลังป้องกันราดำแบคทีเรียตะไคร่น้ำกาวยาแนวสูตรสามพลังใช่ไหมโอเคเลย
สามพลังป้องกัน
แล้วก็มีสีต่างๆให้เลือก
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วตรงนั้นอย่างที่คุณทรายบอกมันเป็น
อันนี้ก็จะเป็นธรรมดาเฉยๆ จริงๆมันก็เหมาะใช้สำหรับภายนอก บ้านนะคะที่มันไม่ได้มีความชื้นหรืออะไร
ก็กาวยาแนวเนื้อละเอียดสำหรับงานทั่วไป อ๋อ Weber Color Classic อ๋อคืออยากได้ทั่วไปก็ได้
ใช่ ใช่
soft ราคาลงมาหน่อยแต่ถ้าอยากจะได้ดีๆก็คือแบบกันเชื้อราสามพลังไปเลย
ใช่ ใช่ ใช่
อ๋อมีให้เลือกแบบนี้ อันนี้ก็คือของ Weber เลย
ของเวเบอร์เลยค่ะ
ของดีเลยอันนี้ก็คือไว้ยาแนวใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ผมเห็นด้านหน้าคุณทรายด้านหน้ามันคือปูนอะไร
ปูนกาวส่วนมากจะไว้ปูนกาว
เดี๋ยวเราเข้าไปดูหน่อยได้ไหม กระเบื้องเรามีเยอะนะครับเดี๋ยวรอบหน้ามาทัวร์กระเบื้องกัน เราได้รับการอนุญาตจากคุณทรายเจ้าของพรดุษฎีคลังกระเบื้องนะไม่ใช่อยู่ดีมาแหก ทิ้งไม่ได้บอก แต่ตรงนี้ก็หินกาบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นี่ นี่ไง มันมีปูนอะไรบ้างคุณทราย
อันนี้เป็นปูนฉาบสำเร็จรูป ผสมน้ำใช้ได้เลยสำหรับพวกงานแบบอเนกประสงค์อะค่ะแบบว่าไม่ต้องมานั่ง คลุกทรายเองค
ไม่ต้องมาร่อนทรายไม่ต้องหาหินไม่ต้องอะไร
ลุกปูนเอง ใช่ใช่ใช่ก็คือผสมน้ำใช้ได้เลย
อุ้ยแต่ผมว่าสมัยก่อนมันก็ต้องมีจัดทรายเตรียมหินอะไร
ใช่ใช่
อันนี้คือผสมน้ำจบเกม
ใช่สมมุติว่าใช้งานซ่อมแซมนิดหน่อยเราไม่ต้องเสียเวลามาใช้ทรายแล้วก็มาปูนมาคลุกกันเราผสมน้ำแล้วเราก็สามารถใช้งานได้เลย
อันนี้มันมีมานานเนี่ยคุณทราย
นานแล้วเหมือนกันนะคะ
คือผมเองอาจจะไม่รู้มั้ง
อ่า
นวัตกรรมเดี๋ยวนี้มันขนาดนี้แล้วเหรอ
ใช่ค่ะมีมานานแล้ว
อ๋อแล้วไอ้เนี่ยมันมีสีต่างๆอะไรมันเป็นยังไงอะไรใช้ไงคุณทรายอธิบายผมหน่อยได้ไหม
เอออันนี้ก็จะเป็นปูนเสือที่สมัยก่อนใช้คลุกกับทรายกับปูนเอาไว้ก่อฉาบเท
อ๋อจะต่างกัน
พวกเนี้ยจะต่างกันอันนี้เป็นสูตรแบบเก่า
อ๋อปูเขาเขียนว่าปูนซีเมนต์ผสม
อ่า ใช
แต่อันนี้ปูนซีอ๋อเขาเขียนไว้แล้วเนี่ย
่ สำเร็จรูป
สำเร็จรูปคือใส่น้ำจบเกมแต่อันนั้นก็ต้องไปผสมเอาให้ได้ตามที่ต้องการ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วตรงนี้ครับคุณชาย
อันนี้ก็จะเป็นปูนกาวปูนกาวหรือปูนก่อจิงโจ้โดยปกติอะค่ะเขาจะเอาไปก่ออิฐมวลเบาแต่ตอนนี้มันเป็น two in one แล้วมันเป็นก่อและกาว
อ๋อนี่ไง อ๋อ 2 in 1 คือ1ก่อ2กาว
ใช่มันสามารถเอาไปปูกระเบื้องได้ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันอเนกประสงค์ขนาดนี้แล้วเหรอ
มันอเนกประสงค์
มีนานยังครับ
มีนานแล้วเหมือนกันค่ะ
ผมไม่รู้ คือบางทีก็จ้างช่างอย่างเดียวแต่จริงๆแล้วมันมีมานานแล้ว
ใช่
ได้ทั้งก่อและกาว
ใช่ค่ะ
เออเจ๋งเอ้าเดี๋ยวก่อน เวบเบอร์ปกติมันยาแนวใช่แล้วนี่อะไรอะคุณชาย
อันนี้เป็นปูนกาวเหมือนกันเอาไว้สำหรับปูกระเบื้องเหมือนกันค่ะ
อ๋อของเวบเบอร์ที่แปลว่าของตาตุ๊กแกแล้วเนี่ยคือมันมีหลายประเภทแล้วไม่ได้เฉพาะยาแนว
ใช่ ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วจระเข้ล่ะเมื่อกี้เสือไปแล้วเวบเบอร์ไปแล้ว
อันนี้ก็เหมือนกันเป็นปูนกาวเหมือนกันใช้งานเหมือนกันแต่ว่าจะต่างกันที่แบรนด์แล้วแต่ลูกค้าชอบ
อ๋อซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยทางแบรนด์ดังๆก็จะมาให้เราได้มีเป็นตัวแทนจำหน่ายตรงนี้
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อคือเราเป็นที่ยอมรับตรงนี้นะแต่อย่าลืมบางคนอาจจะสงสัยคุณทรายมีแค่นี้เหรอทำไมน้อยจังย้อนกลับไป
ใช่
แล้วท่านจะเห็นคลังแสงของพรดุษฎี ไปดูเดี๋ยวไม่แน่เดี๋ยวเดือนหน้า2 เดือนเดี๋ยวผมจะพาไปดูใหม่ว่าคลังแสงจริงๆอันนี้มันเหมือนคลังย่อยนะครับแต่จริงๆแล้วมันยังมีอีกมากมายใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ยังไงแล้วมันยังมีปูนอะไรอีกไหมหรือหลักๆเราก็จะเป็นปูนสำเร็จรูปตรงนี้แล้วก็เป็นปูนยาแนวหลักๆเลยของเราที่เขาใช้กัน
ใช่ส่วนมากงานกระเบื้องก็จะประมาณนี้
คุณทรายฝากพรดุษฎีคลังกระเบื้องคลังวัสดุก่อสร้างครบวงจรหน้าปากซอยโมบิลเราหน่อยคุณทราย
เออ ขอฝากร้านพรดุษฎีคลังกระเบื้องนะคะยินดีให้บริการทุกท่านนะคะ จะเล็กน้อยหรือใหญ่โตมาได้ตลอดเลยยินดีเสมอค่ะ
อีกคำถามหนึ่งคำถามสุดท้ายนะคุณทรายอันนี้คือคำถามจากทางบ้านเลยมีบริการส่งไหมถ้าสั่งเยอะๆเพราะบางทีเราไม่มีรถมารับอ่ะ
ส่งน้อยก็ส่งนะคะแต่ว่าต้องรอโซนนิดนึงอาจจะต้องพ่วงไปกับคนอื่น
เป็น รอบๆเพราะเวลาเราออกไปเราจะออกไปหลายๆเจ้าพร้อมกันอ๋อมีเหมือนกันอ๋อโอเคเลยยังไงคุณทรายยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณทรายร้านเราเปิดวันไหนบ้าง
ใช่เป็นรอบๆไป ใช่ใช่ค่ะ อ่า เออร้านเปิดจันทร์ถึงเสาร์8 โมงถึง5 โมงเย็นนะคะ
จันทร์ถึงเสาร์8 โมงถึง5 โมงเย็นเขาบอกแล้วนะหยุดทุกวันอาทิตย์ใครจะมาก็ได้ร้านปิดนะแต่ขอบคุณทรายมากครับ
ค่ะ
ตอนนี้ขอจังหวะขอบคุณเลยยังไงขอบคุณคุณทราย ที่เป็นสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการให้กับเรามาอย่างยาวนานถ้าไม่มีหนึ่งในนั้นถ้าไม่มีคุณทรายที่เป็นสปอนเซอร์เราผู้อุปถัมภ์รายการเราผมก็ไม่สามารถไปต่อยอดช่วยสังคมได้ขอบคุณทรายมาก
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ หนึ่งในสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการของ CHANAVEE นั่นเองอุดหนุนที่นี่เหมือนคุณได้อุดหนุน CHANAVEE นะครับขอบคุณทุกท่านมากเลยนะฮะ ขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้ทะลุแสนและที่มอบกำลังใจให้กันนะครับและขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้า ที่อุปถัมภ์ CHANAVEE เข้ามาทำให้ผมไปต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปและหนึ่งในนั้นคือพรดุษฎีคลังกระเบื้องคลังวัสดุก่อสร้างครบวงจรหน้าปากซอยโมบิลหรือซอยวิหารธรรมวัฒน์เรานั่นเองขอบคุณมากครับ
ค่ะ
คราวหน้าผมจะนำเสนอเรื่องราวดีๆอะไรยังไงอีกติดตามกันนะครับวันนี้ก่อนสวัสดีครับ ถ้าคุณทรายไม่บอกผมไม่รู้แล้วเนี่ยโอ้นวัตกรรมอย่างนี้
จริงๆอ่ะปูนกาวเราราคาดีนะ160 บาทเห็นลูกค้าแจ้งว่า
ฮะ
โมเดิร์นเทรดอ่ะ198 บาทเราขายแค่ร้อย
เขาเช็คราคาหมดแล้ว
เออลูกค้าบอกอันนี้ลูกค้าบอก
เฮ้ยพี่เออดี
อันนี้ลูกค้าแจ้งมาเราก็อ่ะโอเค